สวัสดีชาวโลกมาพบกับ KenOnizuka กับ World of Warships อะไรนะ คุณยังไม่ได้เล่น World of Warships เลยเหรอ อ๋อครับ เพิ่งติดตั้งการ์ดจอได้มาคลิปที่แล้วนี่เองอะ <laughs> ก็เลยเพิ่งจะลองเล่น อาโรอาโรอาโร มันอยู่ในเครื่องมานานแล้วนะ แต่เพิ่งจะได้ลองเล่นนี่แหละ เอ้ยมันดีว่ะ <laughs> ว่าอลังการ รู้สึกว่าเป็นเกมที่คล้ายๆกับ War Robot อีกเหมือนกันนะฮะ เล่นสนุกเหมือนกันใช่ไหม ไม่ใช่ เติมเงินเก่งเหมือนกัน คือใครอยากเก่งเติมเงินเยอะๆ ได้ข่าวว่านะ <laughs> รู้สึกมันแบ่งเป็นทีมด้วยนะ แบ่งเป็นฝั่งสองฝั่งแล้วก็สู้กันน่ะ ฝั่งละกี่คนนะฝั่งละ เจ็ดแปดคนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปลองดูนะฮะ มาแล้วได้มาแล้วนะครับ เรือพิฆาตเรือประจันบาน หนึ่งลำ ไม่รอช้าสู้กันเลยดีกว่า มีตอร์ปิโดด้วย ว้าชักธงรบเลย
Battle starts.
Battle Start
Dash it all.
กัปตันเราพร้อมแล้ว เราพร้อมจะออกเดินทางแล้ว ต้นหนตั้งพิกัดเลย เป้าหมายคือคุ้มครองทั้งสามจุดไว้ อย่าให้ข้าศึกยึดได้ เดินหน้าเต็มกำลัง ต้นเรือ ตรวจสอบหาศัตรูด้วย ต้นหนเข้าคุมพื้นที่จุด ซี ก่อนเลย ตั้งพิกัดเลยนะฮะ นั่นเรือธงเราอยู่นู่นนะ ตามเรือธงไป
Enemy force sighted on the horizon.
กัปตันเราเจอศัตรูที่กาบขวา สิบสามนาฬิกา อยู่ในระยะยิง อยู่ในระยะยิง ยิงไปแล้ว ยังไม่สั่งเลยนะ <laughs> ยิงไปอีกหนึ่งนัดวิถีโค้งโอ้โห จะโดนหรือเปล่า อ่ะตอร์ปิโด ปล่อยตอร์ปิโดไปหนึ่งลูก ไม่รู้จะโดนไม่โดน เฮ้ยอะไรแวบๆ ตอร์ปิโดหนึ่งลูก สิบสามนาฬิกากลับขวา ปล่อยตอร์ปิโดไปแล้ว ตอร์ปิโดยังไม่อยู่ในระยะ ยิงกระสุนวิถีโค้ง
All stations, concentrate fire on the target.
สิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกากลับขวา เจอหนึ่งลำฮะ ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว ปล่อยตอร์ปิโดไปหนึ่งลูก แล้วเข้ามาเรียบจุด V
All stations,
สิบสาม นาฬิกากลับ
concentrate fire on the target.
ขวาอยู่ในระยะ ยิงตอร์ปิโด
Concentrate fire on the designated target.
พร้อมปล่อย
Torpedoes to starboard.
ตอร์ปิโดอีกครั้งไม่อยู่ในนี้ ปล่อยไปแล้วตอร์ปิโดสองลูก ตอร์ปิโดเข้าเป้าท้ายเรือ หายไปแล้วนะฮะ ข้าศึก หนึ่งลำ
Our team has taken the lead.
ข้าศึกที่สิบสามนาฬิกากลับขวา อยู่ในเป้าระยะตอร์ปิโด จะปล่อยหรือไม่ ยิงปืนใหญ่ไปก่อนเลย ตอร์ปิโดพร้อมปล่อย ตอร์ปิโดไปสองลูก ต้นเรือหักขวาเต็มกำลัง อ้อมไปตีท้าย
Concentrate fire on the designated target.
ตอร์ปิโดสอง จะโดนกันเองหรือเปล่าวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเรือธงเรามันสีชมพูชมพูไม่รู้เรือธงเราหรือเรือธงศัตรู ยิงไปแล้ว
A disciplinary penalty was imposed on you for friendly fire.
ยิงเอาเรือฝ่ายตัวเองแล้วหรือเปล่า ไม่รู้
Fire at your allies.
<laughs> เดี๋ยวจังหวะชุลมุนไม่ว่ากัน กัปตันเจอข้าศึกที่
Concentrate fire on the designated target.
สิบสี่นาฬิกา สิบ สี่นาฬิกากลับขวา บังเขาอยู่ ใช้กระสุนวิถีโค้งไหม ปล่อยกระสุนวิถีโค้งเราไปดูก่อนเผื่อจะข้ามเขา อยู่ในระยะยิงวิถีโค้ง ตุงเข้าไปติดเขาเวรกรรม <laughs> เรือธงเราเล่นแล้ว
Our team has taken the lead.
รอดด้วย กำลังจะได้พื้นที่จุด บี คืน ยังไงล่ะ ยังตรวจเจอข้าศึกที่ สิบสามนาฬิกากลับขวา ลอยเป็นปลาเลยนะเมือง เออแปลกดีนะปลากับเรือเวลามันตายเนี่ย หงายท้องเหมือนกันเลย <laughs> ตรงหน้าระวัง สิบสองนาฬิกา อยู่ในระยะยิง
Our victory is in sight.
ต้นเรือเดินหน้าเต็มกำลัง ไล่ให้ทัน ตอนให้ทัน เดินหน้าเต็มกำลังย้ำอีกครั้งเดินหน้าเต็มกำลัง
Engine boost activated.
อ่า Engine Boost Activate ละ มันหนีแล้วเว้ย ข้าศึกถูกทำลาย อยู่ทางกาบซ้าย สิบเอ็ดนาฬิกากาบซ้าย
All forces, capture that area.
สิบเอ็ดนาฬิกา
All stations, concentrate fire on the target.
ไม่อยู่ในระยะบังเขา ข้าศึกอยู่ใกล้เรือธงอ่ะ
Concentrate fire on the designated target.
ไปดักหน้าดักหน้า เตรียมท่อตอร์ปิโดซ้ายเตรียมท่อตอร์ปิโดซ้าย ตั้งเป้าตอร์ปิโด พร้อมแล้วยิง ยิงได้ ปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วตอร์ปิโดหนึ่ง อยู่ในระยะยิง ตอร์ปิโดสอง ยิงไปแล้ว ตอร์ปิโดหนึ่งพลาดเป้า ตอร์ปิโดสองพลาดเป้า
Engine boost deactivated.
เฮ้ยเอาตอร์ปิโดอีกสักลูกไหม อ่ะตอร์ปิโดอีกสักลูกแล้วกัน ตอร์ปิโดหนึ่งตอร์ปิโดสองยิงไปแล้ว ตอร์ปิโดพลาดเป้า <laughs> ข้าศึกถูกทำลาย ในที่สุดเราก็ชนะ แล้วพบกันใหม่ KenOnizuka World of Warships ถ้าไม่เติมเยอะก็มาเล่นกันอีกนะ <laughs>